ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเที่ยงวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองกวินกันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตและอ้างอิงมาจากเว็บไซต์นี้กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาประโคมข่าวหรือตีข่าวเลยครับว่าทางด้านเจ้าตองกวินหลังหมดสัญญากับสิงห์เจ้าท่าครับเตรียมที่จะจับตาอนาคตหลังจากนี้เป็นต้นไปเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากลีกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาครับการท่าเรือ FC ในคว้าตัวทางด้านเจ้าตองกวินคัมแบ็กเฝ้าเสาในไทยลีกอีกครั้งหลังไปลดเล่นในต่างแดนกับโอเอสรูเวนทีมดังลีกเบลเยียมตั้งแต่ปี 2018 และถูกยืมตัวสู่ทางด้านคอนซาโดเรซัปโปโรในศึกเจลีกฤดูกาล 2020 ก่อนกลับมาสู่บ้านเกิดอีกครั้งโดยทำไป2คลีนชีทในลีกสูงสุดแดนสยามเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับได้รับข้อมูลเลยครับว่าตอนนี้อดีตตำนานมือกาวกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด จะหมดสัญญากับการเฝ้าเสาในถิ่นเพชรสเตเดียมลงแล้วครับซึ่งมีทีมในลีกสูงสุดต้องการขอไปร่วมทีมในซีซั่นหน้าอีกด้วยโดยทีมดังกล่าวครับกำลังที่จะต่อรองค่าเหนื่อยกับผู้รักษาประตูที่พวกเขามีอยู่ซึ่งต้องการให้ลดเงินเดือนลงเนื่องจากทีมแบกภาระไม่ไหวเลยครับและอย่างไรก็ดีครับทีมดังกล่าวครับก็พร้อมที่จะสู้ค่าเหนื่อยของทางด้านเจ้าตองหรือกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกมชุดเป้าหมายของเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 31 เพราะรู้ดีครับว่าสถานการณ์ของเขากับโอเอสรูเวนน่าจะไม่ได้ลงเฝ้าเสาบ่อยครั้งแม้ว่าทางด้านลาฟาเอลโรโมมือหนึ่งจะเพิ่งย้ายไปอยู่กับทางด้าน DC ยูไนเต็ดในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาก็ตามแต่ก็ต้องดูทางการท่าเรือ FC ครับว่าจะต่อสัญญายืมตัวหรือไม่เลยครับโดยสำหรับทางด้านกวินเจ้าหรือเจ้าตองครับมีสัญญากับทีมดังจากเบลเยียมถึงเดือนมิถุนายน 2023 โดยเจ้าตัวครับเป็น1ใน3โควต้าอายุเกิน 23 ปีครับในศึกซีเกมครั้งที่ 31 ต่อจากบุรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ดและวรชิตจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเกมที่ 3 ครับที่จะพบกับทางด้านกัมพูชาที่เทียนดวนสเตเดียมในช่วงของค่ำเมื่อวานครับก็ชนะไปได้5-0 เก็บคลีนชีทได้อีกแล้วเลยครับสำหรับทางด้านเจ้าตองกวินแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับเบื่อแล้วอีสานอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือคลอง3เลยครับเมื่อมีข่าวลือออกมานะครับว่าทางด้านเปาโล คอนราโดไปไม่ถึงอีสานเพราะว่าเวกก๋วยเตี๋ยวเรือที่คลอง3ซะก่อนเลยครับอย่างไรก็ตามครับเรียกว่าเปลี่ยนทีมรายวันกันเลยทีเดียวครับสำหรับมือปืนรับจ้างอย่างเปาโล คอนราโดที่ล่าสุดครับกำลังตกเป็นเป้าหมายอย่างหนักครับว่าเจ้าตัวเลือกซบบีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้ครับมีรายงานว่าเจ้าตัวครับเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับหนองบัว พิชญ FC และแต่ในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับกลับมีรายงานมาว่าทางด้านเปาโล คอนราโดได้เลือกทัพเดอะแรบบิทบีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นสถานีต่อไป ของเจ้าตัวเสียแล้วเลยครับโดยสาเหตุในการเลือก BG นั้นครับอาจจะเป็นเพราะการที่เจ้าตัวครับได้โอกาสที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการ AFC Champions League นั่นเองนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับมากันทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับกับทางด้านบิ๊กตอมครับยืนยันเลยครับว่าทางด้านเจ้าแจ๋วยังอยู่ในแผนของจงอังพยองในซีซั่นใหม่อย่างแน่นอนเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับทีมในศึกลิเวอร์ลีกได้ออกมาคอนเฟิร์มเลยครับว่าทางด้านสุวิทย์ ไปพรมราชจะอยู่ในแผนการเตรียมทีมของโค้ชคาร์ลอส เอดูอาโดในฤดูกาล 2022 อย่างแน่นอนหลังหมดสัญญายืมตัวกับลำพูนริเวอร์หลังจบฤดูกาลล่าสุดเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับเจ้าแจ๋วแบ็กซ้ายวัย 25 ปีครับย้ายด้วยสัญญายืมตัวจากขอนแก่นยูไนเต็ดไปร่วมทีมลำพูนริเวอร์ในศึกที2ช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 โดยได้ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 16 นัดยิงไป 2 ประตูกับ 5 แอสซิสต์และมีส่วนพาราชันโคขาวครับคว้าแชมป์ลีกรองได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมตัวเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ที่ 1 ในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จเลยครับอย่างไรก็ตามครับก่อนที่ล่าสุดครับทางด้านบิ๊กต้อมวัฒนาช่างเหลาครับประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านไลฟ์สดทางเพจสโมสรนะครับว่าทางด้านโจ้แจ๋วยังมีสัญญาอยู่กับทีมและจะกลับมาช่วยทีมได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้าโดยทีมจะเริ่มเรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปเลยครับและในขณะที่นักเตะต่างชาติอย่างทางด้านโรมูโล คาบราครับบัวหอกชาวบราซิลก็ยังจะอยู่กับทีมต่อไปส่วนทางด้านยาเซียนอิซามีปินโตในลูกชาวปาเลสไตน์ครับจะไม่ได้ไปต่อกับทีมนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่มานูเอล ทอมเบียกันหน่อยครับจะพลาดช่วยทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเลยครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับสโมสรทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านเพจของทีมครับได้แจ้งเรื่องของทางด้านมานูเอล ทอมเบียประกันหลังตัวเก่งของทีมก็จะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนหน้าเพราะมีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังนะครับและโดยก่อนหน้านี้ครับกองหลังตัวหลักของทีมชาติไทยวัย 28 ปีครับมีอาการเจ็บที่หลังและพักรักษาตัวมาร่วมเดือนถึง 2 เดือนแต่ทว่าอาการยังไม่ดีขึ้นครับแพทย์จึงได้แนะนำให้เขาทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องและกลับมาลงฝึกซ้อมได้อีกครั้งในช่วงเดือนกรกฎาคมแม้ว่าการโดยรวมครับจะดีขึ้นตามลำดับแต่ยังคงต้องได้รับการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องและยังไม่สามารถทำกิจกรรมรวมถึงโปรแกรมการฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่โดยกำหนดการคาดว่าเขาจะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้อีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นหรือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละครับซึ่งเกมล่าสุดครับที่มานูเอล ทอมเบียครับลงสนามในลีกกับทีมแข้งเทพก็เกมที่จะพบกับทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะรับใช้ทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติสุรินามเมื่อวันที่ 27 มีนาคม หลังจากนั้นครับเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังส่วนล่างรวมกับอาการตึงปวดทั้งขาครับทีมแพทย์ของสโมสรจึงได้พาเขาไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลก่อนที่จะพบว่าครับอาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่กระดูกสันส่วนล่างจึงไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมในช่วงท้ายฤดูกาลเนื่องจากอยู่ในช่วงรักษาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเลยครับและสำหรับทีมชาติไทยนั้นครับมีโปรแกรมลงการแข่งขันในรายการเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานในระหว่างวันที่ 8-14 มิถุนายนโดยอยู่ในกลุ่ม 4 ครับรวมกับเจ้าภาพอย่างอุซเบกิสถานมันดีฟและศรีลังกา ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมาปิดท้ายกันที่ทีมชาติไทยU23 ปีชุดซีเกมกันหน่อยครับกับการลงสนามนัดที่ 3 และเป็นกลุ่ม B ครับฟุตบอลซีเกมโดยการเอาชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์เดียวกับเกมที่แล้วครับ5-0 ทำให้มี 6 คะแนนจากการรั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่มเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับมาโน่ โพลกิ้งครับเป็นโค้ชของทีมชาติไทยชุดซีเกมครับก็ได้ออกมายอมรับหลังจบเกมเลยครับว่าเป้าหมายขั้นต่ำของเราคือการเข้ารอบรองชนะเลิศซึ่งเราก็ทำกันได้แล้วครับแต่ว่าพอใจเกมวันนี้โดยเฉพาะเกมรุกที่เล่นได้ตามที่ซ้อมและทำได้ตามที่เป้าคือการสร้างโอกาสได้มากมายจบด้วยการทำประตูและได้ชัยชนะแต่ทั้งนี้ครับเรายังมีข้อที่ต้องแก้ไขกันอยู่เวลาหลังจากนี้ครับเราจะต้องแก้ไขในเกมรับกัมพูชามีโอกาสจ่อๆถึง3ครั้งเราต้องกลับไปแก้ไขในเกมรับที่เรายังทำได้ไม่ดีแต่โดยรวมครับก็น่าจะพอใจที่เราเอาชนะได้และเรื่องของเกมต่อไปครับเรายังไม่ได้ตัดสินว่าจะใช้ใครลงสนามบ้างก่อนทัวร์นาเมนต์นี้ครับผมเริ่มบอกเลยครับว่าเวียดนามกับอินโดนีเซียเป็น2ทีมเต็งเพราะว่ามีการเตรียมทีมที่ดีและมีผู้เล่นที่ดีอินโดเกมแรกที่พวกเขาแพ้ครับแต่ว่าพวกเขาขาดผู้เล่นหลายคนและก็มาได้ในเกมที่2แสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ